ชาวบ้านชูป้ายคัดค้านราวเหล็กปิดถนนค่ะ ที่หมู่บ้านปานพิลมตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองตะแต้ม อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนครสมพงษ์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี แกนนำและชาวบ้านได้ออกมาชูป้ายคัดค้านเจ้าของโครงการหมู่บ้าน ที่ได้นำแผงเหล็กมาปิดกั้นถนนในทางโค้งบางส่วน โดยที่ไม่มีการแจ้งให้ชาวบ้านทราบมาก่อน ทำให้ชาวบ้านที่ต้องใช้ถนนภายในหมู่บ้านเกือบ สองร้อย คน ต้องได้รับความเดือดร้อน วันนี้ชาวบ้านจึงมารวมตัวกันออกมาชูป้ายคัดค้าน การเอาแผงเหล็กมาปิดถนนบางส่วนในบริเวณโค้ง อยากให้เจ้าของโครงการมาแก้ไขให้ดีขึ้น นายนครแกนนำชาวบ้านกล่าวว่า ที่เรามาชูป้ายคัดค้านในวันนี้ เพื่อที่จะให้โครงการแก้ไขให้เหมือนเดิม เนื่องจากชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน เส้นทางที่สัญจรลำบากในช่วงเข้าโค้ง ด้านเจ้าของโครงการก็ไม่ได้มาชี้แจงอะไร ไม่บอกชาวบ้านว่ามาทำเพื่ออะไร และผมได้ไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมไว้แล้ว
แล้วรั้วที่เขามาตั้งนี่มันเพื่ออะไรอะครับ
ผมก็ไม่ทราบอยู่ๆก็มีรั้วขึ้นมาแล้วก็ชาวบ้านตกใจตอนนั้นผมเอาป้ายมาไปผ้ามามาคลุมไว้ยังไม่ทาสีพออยู่สักพักก็มาทาสี เลยปัญหาตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับแก้ไปเปาะหนึ่งแค่นั้นเองแต่ถามว่าความเดือดร้อนเนี่ย คนเคยวิ่งเคยใช้มาเกือบยี่สิบปีเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง
แล้วเจ้าแล้วเจ้าของโครงการเขาได้มาชี้แจงกับชาวบ้าน
เจ้า ไม่ได้มาเลยแล้วก็ไม่หายไปเลยผมก็ไม่เลยไม่ทราบรายละเอียดเลยแต่ก่อนที่ทำก็ไม่บอกชาวบ้านเลยว่าจะทำเพื่ออะไร
นายทวีสุขสวัสดิ์ชาวบ้านกล่าวว่า ถนนมันเป็นโค้งหักศอกเข้าลำบากถ้ามีรถสวนเข้ามาก็จะลำบาก อยู่ๆก็มีราวเหล็กขึ้นมา และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
แต่ตอนนี้โค้งมันเป็นโค้งหักศอกเลยอ่ะมันเข้าลำบาก
อืมทำไมครับ
อืมถ้ามีรถสวนเข้ามาเนี่ยมันก็จะลำบาก
เพราะปกติมันจะไม่มีราวเหล็ก
ใช่ใช่ใช่ไม่มีราวเหล็ก
แล้วมันอยู่ๆแล้วมันมีราวเหล็กขึ้นมานี่ทำไงฮะ เดือดร้อนเหรอ
อ่าก็เดือดร้อนอยู่เพราะเวลาถ้าเกิด มากลางค่ำกลางคืนเนี่ยรถสวนมาเงี้ยบางทีมันไม่เห็น
อืม
อ่ามันไม่เห็นแล้วมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ตรงเนี้ย
นางพิชภาเจียมดีเบนสันกล่าวว่า ตนอยู่หมู่บ้านนี้มาสองปีแล้ว ปกติรถจะสวนกันขับได้ปกติ พอราวเหล็กเกิดขึ้นก็จะต้องหยุดและรถอีกฝั่งก็ต้องขับเบียดบ้านไปอีกทาง แล้วไม่มีการชี้แจงหรือบอกลูกบ้านเลย มันเสี่ยงอุบัติเหตุเวลากลางคืนมันมองไม่เห็น
เป็นไงครับ อยู่ในหมู่บ้านนี้มานานหรือยังครับเนี่ย
ก็สองปีได้แล้วค่ะ
อืม แล้วเป็นไงมันตกใจ
ก็ ใช่ คือวันแรกอะตื่นออกมาก็ใช้ชีวิตปกติก็ขับรถมาเนี่ย
อืม
พอขับมาก็ไม่มีอะไร พอวันที่เขาทำอ่ะเขาให้ลูกน้องมาขุดขุดแล้วเขาก็เอาท่อมาวาง
อืม
ก็คือไม่เห็นก็จะชนเกือบมาถึงตรงนี้ก็จะชนแล้วค่ะ
อืม
แล้วพอตอนเย็นก็คือมีมีท่อเอ่อราวเหล็กมาวางเรียบร้อย เขาไม่ได้บอกแจ้งลูก
อืม
ลูกบ้านเลย
อืม แล้ว
ไม่มีการบอกกล่าว
แล้วเป็นไงครับมันมันเป็นเป็นเป็นยังไงทำให้เราการสัญจรลำบากขึ้น
ก็คือพอเวลา ใช่ปกติแล้วมันจะสวนกันได้
อืม
ขับได้ปกติ แต่พอพอราวราวสะพานนี้เกิดขึ้นปุ๊บจะต้องแบบหยุดและอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องแบบเบียดเบียดไปทางทางบ้านทางทางนู้นนะคะ
อืม
คือมันจะไปสวนกันไม่ได้เหมือนปกติแล้ว
มันไม่สะดวกสบาย
ใช่
ด้านผู้สื่อข่าวได้ประสานกับเจ้าของโครงการว่า ชาวบ้านคัดค้านการมาทำแผงเหล็กมากั้นบางส่วน ซึ่งได้รับคำตอบว่าที่ในหมู่บ้านทุกแห่งมันเป็นเหลี่ยมทั้งหมด ชาวบ้านจะถือป้ายกันเต็มที่ไปเลย จะประท้วงก็ประท้วงไปอย่ามาทำลายข้าวของไม่งั้นจะฟ้อง